นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่ค่ะอายุ นะคะโอ้โหปักปักปักหนูไม่รู้หนูไม่รู้ยังไงอ่ะหนูไม่รู้หนูไม่รู้หนูไม่รู้อ่ะหนูไม่รู้อ่ะหนูไม่รู้หนูไม่รู้ นี่บริหารเอวบริหารเอวบริหารเอว เฮ้ยดูค่ะดูสายสะโพกดูสายสะโพกดูสายสะโพกอุ้ยออนซอนเด็กน้อย สวัสดีค่ะ ขอเสียงหน่อยวัยรุ่น โอ้โหกราบกราบกราบสามน่ารักมากนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่ค่ะอายุ นะคะ วันนี้เราจะมาออกกำลังกายยามเช้าค่ะ โอ้บกงวงบกงวงโอ้ warm up warm up <laughs> warm up รอนะคะ ขอบพระคุณชุดสวยๆจากแม่ปุ้มนะคะ ยกขาน่ารักให้ดูด้วยนะคะ โยกย้ายส่ายสะโพกส่ายจากหัวก่อนโอ้โหใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้โห โอ้โห วัยรุ่นส่ายสะโพกนะคะ ส่ายไปด้วยกินกล้วยไปด้วยจะผอมไหมเนี่ยนะคะพี่ๆค่ะให้กำลังใจเด็กน้อยตาแป๋วเอ้า กระเป๋าขาดแล้ว กระเป๋าลุงอ้วนขาดแล้วโอ้โห เก็บกระเป๋าก่อน ยกผลประโยชน์ให้จำเลยนะคะระหว่างกระเป๋าขาด <laughs> มามัมก่อนอุ้ยผงตุตะเลยนะคะพี่ๆอ่ะเริ่มใหม่ค่ะ <laughs> ดึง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 อ่ะดึงดึงดึงโอ้โหโอ้โหท่าใหม่ของหนูท่าใหม่ของหนูสวยไหมคะน่ารักไหมคะ โอ้ ดึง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  โอ้จะยกล้ออย่างเดียวเลยตาแป๋วนะคะพี่ๆอันนี้ก็มาซ้อมเต้นนะคะทุกวันพาลูกออกกำลังกายนะคะ วันนี้ซ้อมเต้นวันอื่นก็ไปเดินออกกำลังกายอันนี้โชว์บั้นท้ายฉันหน่อยโอ้ย เอ็นดูมากดูโบ เอ็นดูโบมาอุ้ยกระโปรงก็ปิ้วปิ้วปิ้วเลยนะคะหนูน้อยยืนส่ายสะโพกนี่อ๋อม้วนงวงด้วยม้วนงวงท่าเขินม้วนงวงท่าเขินอะดูดูดูอะดูดูดูอะดูดูดู อะดึงดึงดึงอะดึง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  เก่งมากนะคะบรรยากาศบ้านเราเช้านี้ค่ะพี่ๆนี่จ้า ครึ้มๆอยู่นะคะเขาว่าพายุเข้านะคะ บรรยากาศดีๆพาลูกมาออกกำลังกายจ้าแม่ๆนะคะ
เต้นให้ดีก่อนลูก
เอายังไงเอายังไงกันดี
ชูก่อน
เอายังไงชูงวงสวยยังไง
ใส่หัวด้วยใส่หัว
เอาชูงวงใส่หัว โอ้โห กวักกวักกวักหนูไม่รู้หนูไม่รู้ยังไงอ่ะหนูไม่รู้หนูไม่รู้หนูไม่รู้อ่ะหนูไม่รู้อ่ะหนูไม่รู้หนูไม่รู้ โอ้ ท่าใหม่นะคะท่าใหม่น่ารักน่าเอ็นดูเหลือเกินเจ้าหมูแป๋วแหววโอ้ น่ารักมากนะคะน่ารักมากอะดุยดุยดุยอะดุยดุยดุยอะดุยดุยดุย ใส่เต็มทุกแมตช์ เอาสิเอาสิเอาสิ โอ้ย แน่นดึบดับดึบดับดึบดับเลย ไหนซอยเท้าทอทหารอดทนยังไง ซอยเท้าทอทหารอดทน อ่ะดึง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 กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งก่อนกุ้งกิ้งก่อนกุ้งกิ้ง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  กุ้งกิ้ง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  ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้าย <laughs> ยกซ้ายก่อนยกซ้ายก่อน โอ้ อะกุ้งกิ้ง กุ้งกิ้งมาออกกำลังกายจ้าพี่จ๋า อ่ะยกซ้ายยกซ้ายยังไงวัยรุ่น โอ้ ชอบเหลือเกินท่าสายสะโพกเนี่ย นางชอบมากโอ้โหโอ้โหนี่นี่นี่ โอ้ โยกเก่งมากโยกเก่งมาก ตาแป๋วแหววนะคะพี่ๆวันนี้มาออกกำลังกายนะคะ ทำยังไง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  ดึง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 โอ้โห อันนี้พี่ๆจะสังเกตว่าเขาจะทำท่านี้บ่อยเพราะว่า เพิ่งเริ่มเรียนท่านี้นะคะพี่ๆเพิ่งเริ่มสอนท่านี้เขาก็จะ จำท่านี้มาบ่อยๆนะคะพี่ๆนะคะ โอ้ยออนซอนชุดมาก <laughs> ออนซอนชุดมากเลยนะคะ อ๋อ ตาแป๋วมา dancing วันนี้นะคะ โอ้โบบ้านท้ายจะหลุดแล้วนะเนี่ย <laughs> โบบ้านท้ายอุ้ยกระโปรงผิ้วเลยนะคะ กระโปรงปิ้วเลยกระโปรงปิ้วเลยตาแป๋วแหววตาแป๋วแหวว ดึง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 โอ้ โอ้ย เก่งมากตาแป๋วแหววเก่งมากไอ้ไอ้ไอ้ ต้องออกกำลังกายตรงคอเน้นคอหน่อยนะคะเพราะว่า มีแต่เหนียงแล้ว โอ้ดูท่าดูท่านาง นี่นี่บริหารเอวบริหารเอวบริหารเอว โอ้ยดูค่ะดูสายสะโพกดูสายสะโพกดูสายสะโพกอุ้ยออนซอนเด็กน้อยสายสะโพก เฮ้ยเฮ้ยดึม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 คนเก่งมาออกกำลังกายค่ะ โอ้ โอ้ โบต้องสั่นสะเทือนงานนี้ต้องมีงานสั่นสะเทือนโอ้โหผอมก็คราวนี้แหละลูกผอมก็คราวนี้แหละผอมก็คราวนี้แหละโอ้โห ชุดก็จะเป็นเดือเดียงด่างไปแล้วนะคะพี่ๆชูงวงชายหัวหนูไม่รู้หนูไม่รู้โอ้ โอ้ยกขาน่ารักท่านี้จะไม่ลืมนะคะเพราะว่าเป็นท่าประจำกายนะคะโอ้โหโอ้โหย่อเข่าหมุนงวงย่อเข่าหมุนงวงโอ้โหโอ้โห คนเก่งคนเก่งดึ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 งอ่ะดึงดึงดึงเอา ดูชุดดูชุดเอ็นดูชุดมากโอ้ มาเดี๋ยวแก้ไขชุดแป๊บหนึ่งจ้ะโอ้ชายหัวชายหัว เรียนเสร็จแล้วค่ะพี่ๆให้กำลังใจเด็กน้อยเรียนดีคนนี้หน่อยค่ะโอ้ยดูพุงวันนี้เหมือนน้ำหนักน้องนางจะลดไปประมาณ1 ขีดนะคะพี่ๆค่ะให้กำลังใจหนูน้อยด้วยนะคะ น้ำหนักน่าจะลงประมาณ1 ขีดจ้าออกกำลังกายวันนี้จากพี่จ๋า อ๋อ <laughs> วาย ตดด้วยทีนี้อะ เดี๋ยวหลังจากที่ลูกได้ออกกำลังกายเสร็จนะคะเราก็ป้อนให้กำลังใจเขานะคะพี่ๆป้อนให้กำลังใจกินกล้วยหวานๆยามเช้านะคะกล้วยเป็นกล้วยน้ำว้านะคะสุกเองไม่ได้บ่มนะจ๊ะ อ๋อ นอนกินน่ารักที่สุดเลยอ๋อ น้องมินนี่วัย4 ขวบนะจ๊ะ ฝากให้กำลังใจน้องตาแป๊วๆด้วยนะคะพี่ๆค่ะ โอ้ยยกขาตด โอ้ย โอ้ยเอ็นดูโอ้ยลุงอ้วนเขาอยากให้กอดเขาหน่อยลุงอ้วน เขาอ้อนแล้วเขาอ้อนแล้วโอ้ยจังแม่นเนาะ อ๋ออยากให้พ่อกอดโอ้ กอดกันกอดกันโอ้รักกัน โอ้ยจังแม่นเนาะจังแม่นเนาะ <laughs> โอ้ย ทำไมตดเก่งจังเลย ปุดปัดปุดปัดออกตลอดเลยค่ะพี่ๆมามัมก่อนมามัมก่อน โอ้ยดูท่านั่งสิ เป็นคุณสตรีเหรอนั่งยังไงเนี่ย โอ้ยพี่ๆค่ะความน่ารักของน้องช้างนะคะมุมน่ารักก็มีมุมน่ากลัวก็มีนะคะ อิ่มยังอิ่มยังอุ้ยดูตาแป๋วไปแล้วค่ะดูตาแป๋วไปไหนอะตาแป๋วไปไหนลูก ตาแป๋วไปไหนอะกินอิ่มแล้วเหรอ ไปไหนอะเฮ้ยเฮ้ยเต้นต่อ ตาแป๋วกินอิ่มแล้วเต้นต่อจะไปหาพ่อเลยบ่ จะไปหาพ่อเลยเหรอไปถูกเปล่า ไปถูกเปล่า ไปไหม ไปถูก <laughs> ไม่รู้จักทาง น่าจะอ้วนพาไปหน่อยโอ้ เหยียบท่อนะลูกดูค่ะเดินผ่านท่อน้องรู้นะคะ ไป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  อ่ะดึงดึงดึงอุ้ยดูพุง ดูพุง เขาไม่อยากไปเขาอยากอยู่กับพ่อ เขาอยากอยู่กับพ่อ โอ้ย โอ้เขาอยากอยู่กับพ่อ โอ้ย ขอบคุณค่ะ ย่อยังไง ย่อยังไง น่ารักรู้แล้วน่ารัก สวัสดีค่ะก่อน โอ้ยอ โอ้น่ารัก โอ้พ่อจ๋า เก่งมาก เก่งมากอ่ะป้อนก่อน ป้อนก่อน ป้อนก่อน ให้กำลังใจก่อนด้วย เช็ดปากด้วย เออ ออกกล้องเช็ดปากหน่อยเป็นสาวเป็นนางแล้วนะคะ ไปหาพ่อไปหาพ่อป้อนพ่อด้วยไป ป้อนพ่อด้วยกินด้วยกันเป็นพ่อลูกต้องกินด้วยกัน ไปกันเลยไปกันเลย เอ้าหิวน้ำแล้ว ดูดูดู โอเค เดี๋ยวแม่ไปเปิดน้ำให้จ้า เดี๋ยวเปิดน้ำให้เจ้าหมูอ้วนก่อนนะจ้าพี่ๆดูค่ะ ดูดูเขาสะบัดเพราะว่าน้ำไม่ไหลนะคะ <laughs> อ่ะโอเค เนี่ยค่ะ บรรยากาศนะคะพี่ๆ บรรยากาศไม่มีแดดแต่ว่าร้อนอบอ้าวจากวันนี้นะคะ เช้าเช้านี้ร้อนอบอ้าวเลย อ่ะมาหม่ำน้ำเลยลูก อ่ะพ่อควานให้พ่อแสนสุขกินแล้วเหรอ โอเค อ่ะให้พ่อแสนสุขกินกล้วยรอแป๋วแหวว ต่อคิวกันต่อคิวกันนะคะ แป๋วแหววเพิ่งออกกำลังกายมาร่างกายต้องการดื่มน้ำนะจ๊ะ โอเคค่ะพี่ๆยังไงฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องมินนี่ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่EP ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะอาบน้ำให้หมูอ้วนก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ